และเราก็ถึงกันแล้วนะคะ กับโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ บ้านยางกลาง ตำบลสีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ซึ่งมีหลายโครงการ แต่วันนี้เราจะขอยกตัวอย่างการทำโครงการเพาะเห็ด ซึ่งก่อนที่จะไปเพาะเห็ดเราไปดูกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันเลย
คือหม่อนหรือมัมเบอรี่นะครับ เราทำจะทำตกแต่งเป็นแล่นเป็นรุ่นๆนะครับ ที่กลมๆเราก็เอ่อการตกแต่งเราก็จะปล่อยให้ใบร่วงให้หมดนะครับใบร่วงให้หมดแล้วก็เราค่อยตัดแต่งกิ่งทีเดียวเลี้ยงผีเสื้อตัวแบคการ่าตัวใหญ่ๆผีเสื้อแบคการ่าตัวใหญ่ๆนะครับ เพื่อจะเอาไหมตัวเอ่อผีเสื้อเนี่ยเขาจะมีไหมเป็นสีทองเพื่อจะเอามาย้อมผ้านะครับ ที่ก็ชอบทานที่สุดคือใบกระท้อนครับเขาจะกินใบกระท้อน ตรงนี้เป็นกิจกรรมย้อมครามนะครับความย้อมผ้านะครับเป็นการย้อมเย็นนะครับเป็นป่าป่าไม้นะครับ ตรงนี้เป็นป่าไม้เจ็ดสิบเอ่อสิบไร่นะครับ ต้นไม้เจ็ดสิบหกจังหวัดที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ และด้านซ้ายมือของน้องๆก็จะมี เอ่อพระองค์ท่านเจ้าหลานเธอเอ่อวิทยาธรกิติคุณนะครับวิทยาธรนะครับทรงปลูกไว้หนึ่งต้นนะครับเป็นกิจกรรมของโรงเห็ดนะครับโรงเห็ดเปิดดอก ตรงนี้มีทั้งหมดสามสิบสี่โรงนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะได้ไปฝึกกันว่าวิธีทำเขี่ยเชื้อต่อก้อนเราเป็นแบบไหนนะครับ เราไปลองดูกัน ลองทำดูนะครับ
นี้เรากำลังไปดูวิธีการ
เพาะเห็ดค่ะ
เพาะเห็ดนั่นเอง
การผลิตเชื้อนะคะ ก็จะเป็นอาหารวุ้น พี ดี เอ นะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่เชื้อก็คืออาหารวุ้น พี ดี เอ นะคะ แล้วก็ดอกเห็ดจะเกิดมาได้อย่างไรนะคะ ก็คือเราจะนำชิ้นส่วนของดอกเห็ดนะคะ มาแปะลงอาหารวุ้น พี ดี เอ ก็จะได้เส้นใย เมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็คือประมาณ แปดถึงสิบห้า วันเขาจะเดินเต็มขวดนะคะ เราก็จะนำไปถ่ายเชื้อเป็นการขยายเชื้อนะคะ ลงเมล็ดข้าวฟ่างนะคะ กระบวนการด้านนี้จะเป็นกระบวนการในเรื่องของการผลิตเชื้อเมล็ดข้าวฟ่างนะคะ ในเรื่องของเมล็ดข้าวที่สามารถนำมาทำได้ก็จะมีข้าวฟ่าง เมล็ดข้าวเปลือก แล้วก็เมล็ดข้าวสาลีนะคะ ที่เดินดีที่สุดก็คือเมล็ดข้าวสาลี แต่ ต้นทุนในในเรื่องของการผลิตนั้นค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เราก็จะเลือกเมล็ดข้าวฟ่างเนื่องจากว่าเขามีทรงที่กลมนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ใช้ข้าวเปลือก เกษตรกรจะไม่ได้ไม่นิยมใช้ข้าวเปลือกเนื่องจากว่ากระบวนการในการหยอดเชื้อมันค่อนข้างที่จะยากเพราะเม็ดข้าวเปลือกมันจะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เมล็ดข้าวฟ่างซึ่งมีต้นทุนใกล้เคียงกับข้าวเปลือกนะคะ กระบวนการตรงนี้เดี๋ยวดูได้นะคะ
สูตรอาหารเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ ประกอบไปด้วย หนึ่ง มันฝรั่ง สองร้อย กิโลกรัม สอง น้ำตาลกลูโคส ยี่สิบ กรัม สาม วุ้น ยี่สิบ กรัม สี่ น้ำสะอาด หนึ่ง ลิตร วิธีการผลิตอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับ หนึ่ง นำมันฝรั่งมาปอกเปลือก แล้วหั่นเป็นชิ้นลักษณะลูกเต๋า ขนาด หนึ่ง เซนติเมตร สอง นำไปต้มน้ำในปริมาณ หนึ่ง ลิตร สังเกตพอมันฝรั่งนุ่มๆ นำไปกรองเอาแต่น้ำของมันฝรั่ง สาม นำวุ้นละลายกับน้ำ แล้วเติมน้ำลงไปในมันฝรั่ง และต้มให้วุ้นละลาย สี่ เติมน้ำตาลกลูโคสลงไป แล้วคนจนกระทั่งน้ำตาลกลูโคสละลายหมด ห้า บรรจุลงขวด ควรระวังอย่าให้วุ้นเปื้อนปากขวด พร้อมกับจุกสำลี ด้วยกระดาษและรัดยางให้เรียบร้อย สี่ นำไปนึ่งที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส โดยใช้ความดัน สิบห้า ปอนด์ เป็นเวลา สามสิบ วินาที เจ็ด วางขวดวุ้นในลักษณะนอนเอียง ก่อนที่วุ้นจะแข็งตัว เพื่อเพิ่มพื้นที่ของอาหารวุ้น เมื่อวุ้นแข็งตัวดีแล้ว ก็สามารถนำไปเลี้ยงเชื้อเห็ดได้ ต่อมาจะเป็นการผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ซึ่งสูตรที่เราใช้วันนี้จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ปูนขาว หนึ่ง กิโลกรัม สอง รำละเอียด สองจุดห้า กิโลกรัม สาม ยิปซัม ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม สี่ ดีเกลือ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม และ ห้า ขี้เลื่อย หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ ต่อมาจะเป็นการผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะครับ เราจะทำการตักสูตรส่วนผสมที่เราได้ผสมเอาไว้ ลงไปในถุงพลาสติกนะครับ และระวังอย่าให้มีอากาศเข้าไปในถุง โดยที่เราจะเคาะถุงกับพื้น เพื่อที่จะให้ส่วนผสมลงไปรวมกันที่ด้านล่างให้แน่นที่สุดครับ และทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าจะเต็มถุงนั่นเอง ต่อไปเราจะทำการใส่ฝาครอบ และนำฝาครอบมารัดยางกับถุง และปิดฝาให้เรียบร้อย และเราก็จะได้ก้อนเชื้อเห็ดที่จะนำไปเพาะเห็ดกันแล้วครับผม ต่อมาจะเป็นการหยอดเชื้อนะครับ โดยที่เราจะใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยในการเปิดจุกขวด และทำการลนไฟฆ่าเชื้อ จากนั้นเราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการเปิดฝาก้อนเชื้อเห็ด และเทเชื้อเห็ดลงไปในก้อนเชื้อเห็ด เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการทำแล้วครับ จากนั้นให้รอจนกว่าเชื้อเห็ดจะเดินครบทั้งก้อน จึงจะสามารถนำไปใช้ในการเพาะเห็ดได้
นะคะ แล้วก็เขาจะเดินจากด้านบนลงด้านล่างนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเดินประมาณเจ็ดวันเขาจะเดินในลักษณะนี้ จากด้านบนลงด้านล่าง ถ้าสมมุติว่าเจ็ดวันของน้องๆเดินในลักษณะนี้แล้วก็อดทนอีกนิดประมาณสามสิบวันเขาก็จะเดินเต็ม แต่ถ้าเจ็ดวันเขาไม่เดินลงมา ก็คือไม่มีสีขาวเดินลงมาเลย ก็คือฝีมือเราใช้ไม่ได้ติดเชื้อนะคะ
อ๋อ
ก็ทำการแกะแล้วก็ไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือในลักษณะที่ว่าเดินเดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเส้นใยเขาจะเดินในลักษณะนี้ เวลาเราไปตั้งที่ห้องก็ตั้งในลักษณะนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเรานอนเขาก็จะเดินจากด้านบนเอียงนะคะ เพราะว่าเชื้อเขาจะเดินตามแนวแนวโน้มถ่วงของโลกนะคะ
อืม ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปจุดต่อไปนะคะ
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นโรงเรือนของเห็ดนางนวลนะคะ เห็ดนางนวลเนี่ยเขาสีเขาจะขึ้นอยู่กับแสง ถ้าสมมติว่าแสงมากเกินไปสีเขาก็จะซีด ถ้าแสงน้อยเกินไปสีเขาก็จะซีดเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นโรงเรือนนี้จะต้องควบคุมในเรื่องของแสงนะคะ
อืม
เมนูที่แนะนำตรงนี้ก็คือชุบแป้งทอด เขาจะอร่อยมากจะกรอบไม่อมน้ำมัน
อืม
และกินในลักษณะคล้ายๆกับเนื้อกุ้งเลยนะคะ ตัวนี้ชุบแป้งทอดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไก่จะอร่อยมาก
โอ้โฮ ครับ
โรงเรือนด้านหลังจะเป็นฮังการีนะคะ
ฮังการีนะครับ
ฮังการีจะเป็นดอกสีขาวก้านสีขาวนะคะ
ฮังการี
อันนี้เมนูที่แนะนำก็คือต้มยำจะอร่อยมาก เพราะว่าอันนี้เวลาต้มแล้วน้ำเขาจะไม่ดำ ส่วนใหญ่ ที่ทำโต๊ะจีนเนี่ยเขาจะนิยมใช้ตัวนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เขาจะออกดอกตลอดทั้งปี ออกเป็นช่อตลอดอายุอายุของเขานะคะ
อันนี้
อันนี้จะเป็นโรงเรือนของเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ เป็นตัวเห็ดเศรษฐกิจที่เกษตรกรนิยมเพาะมาก แต่ข้อสำคัญของเขาก็คือว่าถ้าอากาศร้อนจัดเนี่ย ถ้าฤดูร้อนเนี่ย อากาศร้อนจัดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกดอก นะคะแต่เขาจะมีข้อดีของเขาก็คือลักษณะเนื้อของเขานุ่มเหมาะสำหรับการรับประทานในเรื่องของการผัดการนึ่ง
อืม
หรือว่านำไปย่างนะคะ
อืม
ตัวนี้จะอร่อย นะคะ พอหลังจากเราเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องปิดผ้าลงมา แต่ก็คือว่าคุมไม่มิด ถ้าสมมติว่าคุมมิดอ่ะ ดอกเขาจะมีอาการหงิกงอ แล้วก็สีเขาจะไม่ได้ นะคะ ห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดนลม รดน้ำรดน้ำโดนดอกได้ แต่อย่าฉีดเข้าไปในก้อน ถ้าสมมติว่าฉีดเข้าไปในก้อนหน้าก้อนมันจะแฉะแล้วก็จะทำให้เน่าได้
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็พอออกดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเนี่ย กดหน้าก้อนข้างที่ถนัดช้อนไปใต้ดอก แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ดึงออกมา
อืม อ๋อ เราจะไม่ตัด
ถ้ามีเศษเห็ดติดอยู่ก็ใช้หางช้อนสั้นเนี่ยแคะออกมา
อ๋อ ครับ
ค่ะต้องแคะให้สะอาดนะคะ ไม่ถ้าสมมุติว่าเราแคะไม่สะอาดเนี่ย เรารดน้ำทับไปตรงเศษเห็ดที่ติดอยู่ที่หน้าก้อนเนี่ย ก็จะเน่าทำให้เกิดเชื้อราได้
แล้ว อ๋อโอเคครับ
นะคะ เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวรถรางมารอด้านนี้นะคะ
สุดท้ายนี้พวกเราขอขอบคุณคณะวิทยากรโครงการฟาร์มตัวอย่างจังหวัดอ่างทอง ที่ช่วยให้ความรู้ในการเพาะเห็ด และขอขอบคุณอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มีความประสงค์นำนักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป เข้าร่วมโครงการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนานักศึกษา และการพัฒนาสู่อาชีพ ณ ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทอง ซึ่งตั้งในโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ บ้านยางกลาง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง